สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve หรือว่าพี่อีฟนะคะ สวัสดีผู้บ่าวไทยบ้านทุกท่านที่กำลังดูอยู่แล้วก็ FC อะไร
มิตซูอันดับหนึ่งของประเทศสวัสดีค่ะ อันดับหนึ่งของประเทศนะคะลูกค้าฝากติดตามด้วยนะคะ
วันนี้ไม่ให้เข้ากล้องวันนี้แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นเขา
เอาเหรอ
หมวกอะไปหมวกมาหมวกไปหมวกมา
เอาหมวก
ใช่ วันนี้เขาอุตส่าห์แบบมาคอนเซปต์ในแบบไทยบ้าน
โอเค
The Series เห็นไหมนี่ดูทุกคนเห็นไหมทีมงานเห็นไหม
แบบบ้านๆเลยใช่ไหม
อ่ะอันนี้พอไปวัดไปวาเข้าได้อยู่
ได้ปะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ค่ะวันนี้มาพบกับรถนะคะ
บอกนะมาแล้ว
limited เหมือนกันคันเดียวเหรอ
รถแห่ไม่ใช่รถ limited รถแห่เขาเรียกรถแห่
อ้าวรถแห่เหรอโอเค ส่งรถแห่นะคะ
ไปเดี๋ยวพาไปดู
ไปเดี๋ยวพาไปดู
คันนี้นะคะจัดเต็มจริงๆลูกค้าไม่จัดเต็มขนาดนี้นะแต่ลูกค้าบอกว่า ไม่ได้แล้ว เห็นไลฟ์สดเห็นคลิปหลายอย่างมากเลย
อดใจไม่ไหวนะคะ
ชุด limited ก็จัดแล้วแต่ทำไมยังขายเครื่องเสียงก็จัดไปใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคันนี้ก็ติดหน้าจอด้วยนะคะเพิ่มหน้าจอ Android นะคะ
ใช่ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยคันนี้เป็นสีดำแล้วก็เป็นชุด limited นี่แล้วก็เป็นคันแรกสำหรับตัวเตี้ยด้วย
ใช่แล้วสีดำของเรานั่นเองนะคะคันที่สองกำลังจะตามมาพี่
ถ้าเป็น ใช่แล้วก็สำหรับตัวสูงเราเคยมีไปแล้วหนึ่งอันเนาะหนึ่งคันก็คือของพี่สมชายขอบคุณพี่สมชายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปแล้ว
หมวกปลิวลมแรงนะคะค่ะแล้วก็ถัดมานะคะด้านข้างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อใบพัดนะคะคันนี้ใบพัดแดงนะตัดกับสีรถพอดีเลยสีดำนะคะเป็นน็อตแดงแล้วก็เบรกแดงนะคะ สวยไหมทุกคน แล้วก็ถัดมานะคะ ด้านในนะก็จะเป็น
อันนี้เท่
หน้าจอ Android ของเรานะคะ
หน้าจอ Android ของเราทำอะไรได้บ้างคะ
สวยนะ เล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะมีแผนที่แล้วก็มี YouTube นะคะเหมือนโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องเลย นะคะ
ไป
แล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นเครื่องเสียงนะคะคันนี้ตอนแรกไม่ติดเครื่องเสียงพอเห็นในคลิปอย่างเงี้ยค่ะก็ติดเครื่องเสียงด้วยนะคะ
ถัดมาก็คือ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ละไม่ติดไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวน้อยหน้ากันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
<laughs> ข้างหลังก็นั่งได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราก็คืนเบาะให้ด้วย
ใช่เอาไว้เบาะไว้ไปแบบตั้งหน้าบ้านรับแขก
ใช่ รับแขก
นั่งสบาย
ค่ะ
คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเครื่องเสียงสีฟ้านะคะแล้วก็ตัดด้วยตรงที่นั่งนะคะเป็นสีแดงเห็นไหมเอ่ยตรงอีสานเรซซิ่งเป็นสีแดง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ก็ เป็น
เป็นอะไร
roll bar <laughs> นะคะ
งงไปหมดเลย
roll bar นะคะก็เป็นชุด limited แบบนี้นะคะแล้วก็
จ้ะ
มาดูด้านหลังนิดนึงนะคะคันนี้โหลดไหมคะพี่โหลดหลัง
ใช่ค่ะ
คันนี้โหลดหลังด้วยนะคะลูกค้า
ข้างหลังก็จะมีพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ท่อปลายไดอยู่ด้านล่างเนาะ
ใช่ ฝากแคมเปญดีๆของเราไว้ด้วยนะคะ
ให้แฟนเพจทายก่อนนิดนึงว่าคันนี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยสิว่าคันนี้เนี่ยเป็นของเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เอาไหม
สั่งแต่งเต็มมาอย่างนี้นะคะ
เพราะว่ารถดุขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ
แต่สีก็อาจจะเป็นสีฟ้าเอ้ยหรือจะสีแดงเอ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายเอ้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 ยยังไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นะคะ
หลอกเก่งจริงเลยเพจเนี้ย
<laughs>
นะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอายัง
เอา
เดี๋ยวเราจะให้ไปพบกับรถแห่นะคะ แล้วก็ทีมงานเรานะคะ
ศิลปิน นี่ไงนะศิลปินนะรอยเท้าที่ศิลปิน
ใส่เท้า
เพลงมาครับเพลงมา
ให้เข้ากับหมวกหน่อยนะคะ
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงด้วยค่ะ
ขอเสียง
รอรถแห่มา ขอเสียงด้วย อยู่ข้างหลัง ให้ตาเข้าไปด้วย
ได้ค่ะ
เต้นด้วยค่ะ
ตาเข้าไปใกล้ๆโต
เปิดเสียงด้วยค่ะ
นะคะให้เข้ากับหมวกของเรานะคะก็ต้องเป็น
ใช่ อันนี้คือเหล้าขาวนะคะ เวลาเราไปรถแห่เราก็จะแบบ
เราขาวใส่ขวดอะไรอย่างเงี้ย
เอาขึ้นท้ายรถเลยค่ะขึ้นท้ายรถเลย
ต้องขึ้นท้ายรถด้วยเหรอแม่
ขึ้นท้ายรถเลย
ไปค่ะ
ไอ้มันเอาจริงเว้ย
เอาพอ
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
ไปอยากลงอีก
ตอนนี้คือรอบๆโชว์รูมคืองงแล้วว่าเอ้ยใครบวชใครวะบวช
พอแล้ว อ่า
ชิดๆกันหน่อยไปรุ่นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะแกล้งพี่มีนานะเดี๋ยวพี่มีนาเดินมาเดี๋ยวเรากรีดใส่เลยนะ เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วกรีดใส่เลยนะงง
เหนื่อยอ่ะ
ไม่คนอีสานเขาต้องอย่างนี้ต้องเหน็บก่อนเหน็บก่อนแล้วก็
ค่ะ
เดิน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 หน้า3ถอยหลัง4ไม่ต้องเข้าวัด
อันนี้เหนื่อยแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะรอทีมงานเราอีกหนึ่งคนนะคะคนนี้ตัวจี๊ดนะคะเดี๋ยวรเขาจะ
เหนื่อยแล้ว
ให้เขาเข้ามากลางวง
เออ ใส่เพราะหัวหนูไม่ได้สระนะ
เอาพร้อมนะ สวัสดีแม่เจ้าแม่นาคแม่นาคสวัสดีแม่นาคเออ โอ้ยขำ
ไม่เห็นถุงเท้าหนูป่ะวะเนี่ย
ทำอะไรได้เหรอ นี่แม่นาคแม่นาคแม่นาคเชิญค่ะ
เออเขานึกว่ามีงานป่ะวะ เหนื่อย
โอเคค่ะ ใครอยากจะสนุกแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากไปเที่ยวแบบกฐินผ้าป่าแบบว่าไม่เหงาไม่หงอยนะคะ
เออ
นี่เชิญเลยนะคะ แบบนี้ต้องจัดแล้วสักคันรถแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับงานนอกได้ด้วย
เออเผื่อมีงานนะคะ ก็รับได้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแคมเปญของเรานะคะจน
ใส่ใหญ่เลยเว้ยพี่ส้มใส่ใหญ่เลย
limited แล้วก็ติดเครื่องเสียงด้วยนะคะตอนนี้มีโปร 99,000 นะคะผ่อน 9,700ฝากไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวใครออกรถคันนี้นะคะ พี่จะแถมตะกร้อให้ด้วยหนึ่งอัน
เอ้ย
ไม่โดนไม่โดนไปงูนละ โอเคบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปแห่นาคเข้าวัดก่อนบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ